มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกรรชัย ห่วงปูและหาญ พร้อมทั้งฝากข้อความแนะนำเรื่องนี้ จากที่ลูกหมีรัศมีและก็ลินลี่เหงียนและอ้อมผู้เสียหาย เปิดใจในรายการโหนกระแส วันที่ 9 กรกฎาคม ปมทวงเงิน 2 ล้านบาทจากปูมัณฑนา พบว่าในรายการทางด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะคนกลาง แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นห่วงถึงปูและหาญ บอกว่า ตอนนี้ผมบอกเลยว่าระหว่างผมทำรายการอยู่เนี่ย ปูและหาญเป็นห่วงจริงๆนะ อยากจะให้มันจบลง ประเด็นไม่มีอะไรมันง่ายนิดเดียว เข้าใจได้ คนเราอาจจะมีการหยิบยืม มีหนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ปกติที่ไม่ชำระเขา อันนี้ไม่ปกติแน่ๆ ผมขอให้ปูกับหาญมองสังคมนิดนึงว่า สังคมเขามองแบบไหน เพราะมีชื่อเสียงต่อไป วันนี้สังคมที่ผมดูร้อยละนะร้อยละร้อยเลย ที่คนกำลังบอกว่าอ้าวเป็นหนี้เขาไม่จ่าย จะฟ้องเขาอีกเหรอ ไม่เป็นไร ตรงนี้ผมเข้าใจคุณ ง่ายๆเลยนะ เอาเงินใช้คืนเขาไป คุณจะฟ้องเขาก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกเสียหายก็ฟ้องได้ แต่ถ้าวันนี้คุณปล่อยไปแบบนี้ ยิ่งทำให้ทรุดลงไป หนุ่มกรรชัยห่วงปูหาญ พร้อมฝากข้อความแนะนำเรื่องนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ